สวัสดีครับวันนี้เรามาต่อกันที่คลิปที่สองกันต่อนะครับจะมาพูดถึงสาเหตุของมะเร็งต่อมไทรอยด์นะครับจริงๆแล้วสาเหตุที่ชัดเจนยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่จากการศึกษาพบว่ามีความสัมพันธ์กับประวัติครอบครัวที่เป็นโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์นะครับสาเหตุอันดับต่อมาก็คือการได้รับรังสีนะครับเช่นผู้ป่วยมะเร็งศีรษะและคอที่รับการฉายแสงบริเวณลำคอนะครับก็มีโอกาสมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งมากขึ้นหรือผู้ที่ปฏิบัติงานในด้านการรังสีรักษาหรือว่าผู้ที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีรังสีรังสีมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็มีโอกาสเกิดมะเร็งต่อมไทรอยด์ได้เช่นเดียวกันและสุดท้ายนะครับการได้รับแร่ไอโอดีนในอาหารที่ต่ำกว่าปกตินะครับเช่นในพื้นที่บางพื้นที่ที่ห่างไกล ได้รับไอโอดีนน้อยก็มีโอกาสที่ไทรอยด์จะโตแล้วก็เกิดกลายเป็นเซลล์มะเร็งต่อมไทรอยด์ได้เช่นเดียวกันครับ อาการของมะเร็งต่อมไทรอยด์โดยส่วนใหญ่พบว่าจะไม่มีอาการผิดปกติใดๆในระยะเริ่มต้นนะครับนอกจากจะคลำได้ก้อนบริเวณลำคอซึ่งเป็นตำแหน่งของต่อมไทรอยด์หรืออาจจะพบอาการอื่นๆได้เช่นมีอาการเสียงแหบกลืนลำบากหรืออาจหายใจลำบากในกรณีที่ก้อนมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วกดเบียดหลอดอาหารหรือหลอดลมการวินิจฉัยเริ่มจากการคลำพบว่ามีก้อนในตำแหน่งของต่อมไทรอยด์แต่ก้อนที่ต่อมไทรอยด์ไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งเสมอไปอาจเป็นก้อนอย่างอื่นเช่นซีสต์หรือเนื้องอกชนิดที่ไม่ใช่มะเร็งก็ได้การวินิจฉัยขั้นต่อไปคือ หนึ่ง การทำอัลตราซาวด์โดยแพทย์เพื่อดูลักษณะที่สงสัยหรือจำเพาะกับมะเร็งไทรอยด์ สอง การเจาะเอาตัวอย่างเซลล์ไปตรวจทางพยาธิวิทยาด้วยเข็มขนาดเล็กหรือที่เรียกว่า เอฟ เอ็น เอ สำหรับการรักษาไว้รับชมกันในคลิปต่อไปกันนะครับ